สวัสดีเจ้าเปื้อนเปื้อนแฟนเพจทุกคนนะเจ้า เนี่ยเจ้าวันนี้เจ้าก็จะมาทำปรุงอันผักดองที่เจ้าทำไว้วันนั้นนะเจ้าสองคืนนะเจ้า ตอนนี้เป็นแล้วเนาะเจ้า เป็นแล้วเราก็ตักเอาข้าวออกนะเจ้าข้าวที่เจ้าเอาไปใส่ตรงกลางนี่นะเจ้า ตักเอาข้าวออกเจ้า เจ้าก็ตักเอาข้าวออกเนาะเจ้าทีนี้เจ้าก็จะมาแบ่งเจ้า เจ้าจะมาแบ่งกึ่งเนาะเจ้าจะเอามาปรุงนะเจ้า ถ้าปรุงหมดมันก็จะจะหลายล่ำเนาะเจ้า เดี๋ยวจะเอาไว้ผัดใส่ไข่ของเจ้าเจ้าผัดใส่ไข่ก็ได้นะเจ้า เจ้า อันนี้เจ้าก็จะมีมะเขือเหลืองนะเจ้า ปรุงก็ใส่มะเขือเหลืองนะเจ้า อันนี้ก็ข่านะเจ้า ข่าเจ้า เจ้าก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะเจ้าค่ะ อันนี้งาเนี่ยเจ้างาดำนะเจ้า เอาไปคั่วเสร็จแล้วก็เอามาตำนะเจ้า หอมหอมนะเจ้า นี่นะเจ้า ใส่งาดำหลายๆเนาะเจ้า ลำ ลำขนาดเน้อเจ้า นี่งาดำเนาะเจ้า อ่า เสร็จแล้วก็ใส่ผักป้อมใบหอมนะเจ้า ใส่ผักป้อมใบหอมลงไปนะเจ้า นี่นะเจ้า เสร็จก็ใส่เครื่องปรุงเนาะเจ้า ใส่รสดีนะเจ้า นะเจ้า เจ้าจะบ่ใส่ผงชูรสนะเจ้า ใส่รสดีแล้วก็ใส่พริกป่นนะเจ้า เจ้า ใส่พริกป่นลงไปเนาะเจ้า ก็มาคนเข้ากันนะเจ้า เจ้า เครื่องปรุงก็มีเต้าอี้เนาะเจ้า มะเขือเหลืองแล้วก็ข่านะเจ้า ข่าแล้วก็ใบผักป้อมใบหอมนะเจ้า แล้วก็งานะเจ้า งาดำนะเจ้า งาดำเอามาคั่ว เอามาคั่วก็ตำใส่เนาะเจ้า ลำลำเจ้า หอมเจ้า นี่นะมาคนให้มันเข้ากันเนาะเจ้า แล้วก็เอาไปกินกับข้าวนะเจ้า มากินแต่กันเน้อเจ้า กินข้าวแต่กันนะเจ้า กินข้าวกับส้มผักนะเจ้านะ หน้าตาเน้อ หน้าตาเป็นแบบนี้เน้อเจ้า ลำแต่แต่เลยเจ้า กินกับข้าวเหนียวนะเจ้า เจ้า กินข้าวเหนียวสักปั้นเนาะเจ้า มากินแต่กันเน้อเจ้า ลำแต่แต่เลยเจ้า อันนี้อันของคนเมืองน่านนะเจ้า เป็นทำกันไว้เนาะ เดี๋ยวเจ้าจะเอามาทำเป็นต้นนะเจ้า อันนี้แบบหั่นนะเจ้า เดี๋ยววันหลังเจ้าจะเอามาทำเป็นต้นเนาะ มาดองเป็นต้นให้พอเน้อเจ้า น่าทานขนาดเจ้า มากินแต่กันเน้อเจ้า ลำแต่แต่เลยเจ้า ขอบคุณเน้อเจ้าที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจนะเจ้า ขอบคุณหลายหลายเจ้า ขอบคุณทุกๆคนเน้อเจ้า ที่เข้ามาทักทาย เข้ามาให้กำลังใจนี่นะเจ้า เข้ามารับชมเนาะเจ้า เด้อจ้า มาเด้อจ้า กินด้วยกันเด้อเจ้า มากินข้าวกับส้มผักด้วยกันนะเจ้า ลำแต่แต่เลยเจ้านะกับมะเขือเหลืองให้เจ้า กับมะเขือเขียเหลืองให้เด้อเจ้า ลำขนาดเจ้า น้องปลายฟ้าไปไหนน้อ น้องปลายฟ้ากินก็ ห้องน้องปลายฟ้าไปกินนั่น ผักดองนะเจ้า มาแล้วเจ้า สวัสดีกันแล้ว สวัสดีกันแล้ว แม่จะปิดแล้วเนี่ย สวัสดีก่อนทวิตทุกคนก่อนนะ สวัสดีค่ะ